สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MookNaphat นะคะ ตอนนี้มุกกำลังจะไปไหว้พระเก้าวัดนะคะ ตามที่บอกไว้เนาะว่ามุกเตรียมของไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากนะ นี่นะคะมาซื้อของไหว้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปไหว้พระเก้าวัดนะคะ ซึ่งเจหลิงอ่ะบอกว่าให้ซื้อของเตรียมไหว้ก็จะมีพวกแบบส้มสีทององุ่นแดงสาลี่สีทองแอปเปิ้ลแก้วมังกรสับปะรดแล้วก็กล้วยหอมครบปีนะผลไม้อ่ะก็คือจัดได้แบบผลไม้กองละห้าหรือว่าจัดอย่างละผลให้ครบห้าชนิดก็ได้นะคะ มาซื้อของกัน นี่นะคะเราก็ยังมีต้องซื้อของหวานเขามีให้เรียกว่าถ้วยฟูซาลาเปาหรือจันอับ แต่คือซาลาเปาน่าจะหาง่ายสุดแล้วก็เลยเลือกซาลาเปาแทนนะคะ ก็คือเตรียมอย่างละห้าลูกนะ ก็คือจะไหว้กี่ที่ก็ที่ละห้าค่ะแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะที่จะต้องเตรียมก็คือลูกอมนะคะ ที่ห่อไม่เป็นสีดำนะ ก็ไหว้หนึ่งที่ก็คือห้าถุงนะคะ ก็ค่อยๆแบบเอามามิกกันนะ นี่คือของที่เตรียมไปนะคะ มาเร็ว ยกค่ะ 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 แล้ววันนี้ก็คือกำลังจะไปไหว้พระวัดแรกนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปไหว้พระวัดไหนนะ แล้วขอเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นการไหว้พระที่ไม่น่าจะเหมือนใคร เพราะว่าเจ๊หลิงไกด์นำเที่ยวของเราก็คือต้องพาไปวัดที่แบบสายมูอย่างพวกเราชอบนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อใน Tainan แน่นอนนะคะ ไปดูกัน
ให้ไหว้ฟ้าดินก่อน โอเคไหม ข้างบนเป็นฟ้าดินทุกคน แล้วก่อนเข้าประตูอ่ะมันจะมีประตูขวากับซ้าย เวลาหันหันเข้าไปด้านเนี้ยมันเป็นขวากับซ้ายใช่ไหมขวาคือประตูมังกรซ้ายคือประตูเสือเวลาเราเข้าอ่ะเราเข้าประตูขวาก่อน แล้วเราออกเราก็ออกประตูขวามือเราอีกที ยกเว้นวัดที่เขาเรียกอะไรเนี่ยจะมีวัดหนึ่งอ่ะที่มันมีซุ้มให้เราลอดจากตรงกลาง วัดนั้นอ่ะเขาก็คือวันนี้ประตูสวรรค์เปิดอย่างเงี้ยเราก็ลอดตรงกลาง
วันนี้เรามาไหว้พระราชวังและลำดับสวรรค์ก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นวัดแรกนะ ก่อนที่จะไปไหว้พระเรื่องต่างๆนะคะ
เราจะมาวัดอ่ะ อย่างเราไปวัดหลงซานมันลงท้ายด้วยคำว่าซื่อถูกไหมซื่อมันเป็นว่ามันมีความหมายว่าวัด เมี่ยวอย่างเงี้ยมีความหมายว่าวัดแต่เนี้ยคำสุดท้ายอ่ะมันมีความหมายว่ามันอ่านว่ายี่หวงกงคำว่ากงคำสุดท้ายอ่ะแปลว่าพระราชวัง เวลาเข้าเข้าประตูขวาเสมอออกประตูขวา เวลาไหว้ไหว้องค์กลางข้างในตรงกลางก่อน แล้วค่อยว่างไหว้องค์ย่อยทางขวาทางซ้าย แล้วเวียนอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆไหว้กลางขวาซ้ายทีละอาคารทีละอาคารอ่ะโอเค อันนี้เทพสูงสุดของวัดนะ เทพเอ่อชื่อยุยตี้คือเทพหยกเนี่ยพวกดวงชะตา เดี๋ยวมันจะมีที่ให้หยอดน้ำมันตะเกียง หยอดสิบบาทก็ได้หรือห้าสิบบาทก็ได้เป็นขวดแล้วมาเติมให้องค์เทพตรงกลางไหว้ก่อนแล้วค่อยไปหยอด
อันนี้สำหรับคนชงนะคะไปเริ่มไหว้ เติมน้ำมันตะเกียงสำหรับคนปีชงนะคะ อันเล็กสิบอันใหญ่ห้าสิบนะคะ
มาหยอดไปให้น้องแนท
ไหว้กับองค์เทพองค์นี้นะคะ แล้วก็ขอบอกชื่อนามสกุลอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้มีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตประมาณนี้นะคะ
สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือว่า
เทพแห่งดวงชะตานะคะ
ปีนักษัตรตัวเอง แล้วก็ขอพรท่านที่ปีนักษัตรตัวเองขออะไรก็ได้ ปีนี้ทั้งปีเป็นยังไง วนเท่าที่เราจะวนตามเข็มนาฬิกาเท่านั้น พอวนเสร็จแล้วก็ถึงจะวนที่รอบทุกๆปีนักษัตรให้ครบหนึ่งรอบ วนที่ปีนักษัตรตัวเองก่อนเนี่ยมันจะสองมือจะนุกสองมือ อ่า
อ่าแล้วก็วน
ใจใจใจนิ่งๆใจนิ่งๆ
เสร็จแล้วก็ค่อยวนหนึ่งรอบ
ใช่ ช้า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 
ต่อที่วัดนี้นะคะ อยู่ติดติดกับวัดแรกนะคะ เราสามารถเดินได้นะ
จำไว้นะทุกคน แค่ว่าปีหนึ่งเราต้องมาประมาณสิบรอบอันเนี้ย
ที่นี่เป็นองค์ไฉสิงเอี๊ยะเพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยเกี่ยวกับความร่ำรวยหมดเลยทุกๆองค์นะ เพราะฉะนั้นก็จะมีองค์เทพหูลู่ห้าเส้นทางของความร่ำรวย
โอ้
แล้วก็จะมีองค์ไซอิ๋วเพราะไซอิ๋วอ่ะเขามีสติปัญญาถูกไหมฉลาดหลักแหลม แล้วก็แบบความฉลาดของท่านเนี่ยที่เขาบอกว่าเอาไว้ขอในเรื่องแก้ปัญหาเรื่องธุรกิจการงาน เนื่องจากทุกคนมีของไหว้ไปเอาถาดก่อน เอาไว้ตรงกลางแล้วไปเอาธูปแล้วค่อยกลับมา กลางคือองค์ไฉสิงเอี๊ยะนะคะ แล้วก็ห้าองค์ที่เป็นหมู่ลู่ก็คือตามห้าเส้นทางของเทพการเงิน ปกติแล้วเขาเชื่อกันว่าองค์เทพการองค์เทพการเงินอ่ะมีห้าทิศเพราะว่าทิศตามภาษาจีนมีเรียวรินทิศอะไรไปบ้าง
เหนือใต้ออก
อ่าเหนือใต้ออกตกแล้วก็ทิศตรงกลางจงนะคะ ก็เลยมีห้าทิศ เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าเงินความรวยจะเข้าทุกทิศทาง ทุกครั้งลูกวนเข้าตัวเองลูกเป็นเรื่องนะวนเข็มนาฬิกาเท่านั้น
วนเข็มนาฬิกา
วนเข็มเท่านั้น
อันนี้วนกระเป๋าตังค์นะคะ เพื่อให้เงินเข้ามาในกระเป๋าเรานะ
ได้ พอ
นี่คือความเชื่อนะคะ
ฟัง คอนเทนต์วันนี้ก็คือขอแฟนค่ะ
อันนี้สำหรับสาวโสดเท่านั้นค่ะ
ขวากับเอ่อตัวอาคารขององค์เจ้าแม่กวนอิมธูปห้าดอกก็คือจุดห้าดอกฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยมาเอาแล้วก็มาจุดห้าดอกฝั่งอาคารด้านนี้นะคะหลักๆเอ่อเทพหลักๆในนี้คือองค์เป่าอันเป่าก็คือการคุ้มครองดูแลนั่นเท่ากับว่าองค์หลักที่เราจะมาขอคือสุขภาพขอตรงกลางเรื่องสุขภาพก่อนก็เหมือนเดิมขอกลางขวาและซ้ายแต่ก่อนอื่นเอาธูปเสร็จปุ๊บออกมาไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้วเข้าข้างในก่อนนะแล้วก็
อันนี้ท่านช่วยเรื่องสุขภาพ
อันนี้คือลำดับขององค์กษัตริย์บนชั้นสวรรค์ค่ะ
อันนี้ขอเรื่องการเรียนนะคะ
อันนี้อันนี้จะเป็นเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายของผู้หญิงด้ายแดงในด้ายแดงจะมีผงผงจะต้องเอาไปแต้มที่หน้าสามวันติดผงที่เหลือวันที่สี่อ่ะเทแล้วก็มาล้างตัวล้างหน้าล้างตัว
องค์เย่เหล่านะคะ ขอเรื่องความรักที่เจหลิงบอกไปก่อนหน้านี้นะ อันนี้ช่วยเรื่องอะไรอะเจ
แล้วแต่เลย เราดูสีตามสีวันเกิดเราก็หยอดเงินบริจาคด้วยนะ
หลังจากที่เราเลือกกำไลเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอามาวนกระถางธูปทุกกระถางใหญ่ๆในวัดนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ ตามเข็มนาฬิกาสามรอบนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะไหว้ผ่านไปแล้วสามวัดนะกำลังจะไปหาข้าวกินกันนะคะเหลืออีกหกวัดนะคะ ก็หลังจากกินข้าวเสร็จก็ค่อยว่ากันนะคะ แล้วก็อันนี้ไหว้ของไหว้ไปแล้วหนึ่งชุดนะเหลืออีกสองชุดค่ะ นี่นะคะร้านนี้ค่ะร้านอาหารนะคะ วันนี้
เอาเมนูเพิ่มได้นะทุกคน
อ่ะมาจอ
กูว่าใช่ ใช่ไหนมีใครเคยกินหรือยัง
มอเคย โต๊ะนี้กินกันสี่คนผู้หญิงล้วน งงงงมากโต๊ะนู้นห้าคน
ทำไมน้อยกว่า
กินน้อยกว่าอีกอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาสู่ที่แห่งนี้อีกครั้งเชื่อว่าทุกคนเคยมาแล้ว สำคัญที่สุดก็คือว่าวัดนี้จะเป็นวัดที่ทุกคนขอไอ้ฝูกุ้ยแบบติดตัวกลับไปได้ก็เหมือนเดิมค่ะไหว้กลางขวาซ้ายแล้วก็ข้างหลัง
แต่ที่นี่สิบสองดอกปะถ้าผมจำไม่ผิด
นี่ตัวปั๊มก็พกไว้ นี่นะคะ จะมีหมวดหมู่ต่างๆนะ แล้วก็ปั๊มใส่นี่นะคะ
考试成绩优异。
แล้วก็พับ แล้วก็ใส่ซองอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไปวนกระถางธูปอธิษฐานนะคะ อธิบายซีเย่เหล่าวัดหมาจู่ค่ะ
เฮ้ยก็คือเมื่อกี้เจหลิงบอกว่าต้องไปลองขอก่อนว่าท่านให้หรือเปล่าว่าถ้าท่านให้ก็คือไปซื้อกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็ต้องเขียนเรซูเม่ของตัวเองด้วยท่านจะได้รู้ว่าเราอะไรยังไง
อ่ะไปดูกัน เย่เหล่าที่วัดนี้นะคะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับทุกคนนะคะ
การเรียนด้วยนะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่การเรียนความรักอยู่ด้วยกันเรียนด้วยขอเทพองค์การเรียนได้ อย่าเพิ่งขอนะเดี๋ยวต้องเวียนให้ครบทุกเทพก่อนค่อยกลับมา
อ๋อ
เธอดังมาก
วัดนี้นะคะ ถ้าใครมีสิ่งของไม่ดี ต้องการที่จะเผาทิ้งนะคะ มาเผาที่วัดนี้ได้เลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเผาที่วัดที่เราเอามานะคะกลับมาเย่เรานะคะ อันนี้กำลังจะขอด้ายแดงนะคะ แล้วก็โยนโป๊ยติดกันคว่ำหงายสามครั้งถึงจะได้ด้ายแดงนะคะ
ก็ถ้าโยน ออกมาเป็นคว่ำคว่ำสองครั้งก็คือให้มาขอครั้งหน้า แต่ถ้าออกมาเป็นหงายก็คือขอได้อีกจนกว่ามันจะเป็นคว่ำหงายติดกันสามครั้งถึงจะมาเอาด้ายแดงไปได้
อืม โอเค
หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคว่ำแต่ว่าไม่ได้ติดกันสองครั้งก็คือทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คว่ำหงายครบสามครั้ง
ใช่ค่ะ ตามนี้นะคะ ยังไงนะคะ
สมมติว่า วางไว้หลังเคสอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้ด้ายมันโผล่ออกมาหน่อยนึง
อื
เออมันจะได้พาเราไปที่ไหนหรือเราเล่นืแอปอะไรก็ได้พาไป
ม อ ม ขอดูผงหน่อย นี่ผงเอาไปทาหลังหูนะคะ
สามวัน
สามวัน ใครที่ได้แดนจากวัดนี้นะคะ ก็วันหลังหรือวันพระอย่างเงี้ยก็มาเผากระดาษ แล้วก็เอาลูกอมมาถวายเย่เหล่านะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครได้แฟนแล้วอย่างเงี้ย ก็ค่อยถวายแบบพวกเค้กนะ แบบของชิ้นใหญ่เพื่อแสดงความขอบคุณท่านนะคะ ประมาณนี้
อ่า
อันนี้วัดกวนอูนะคะ
วัดที่มีป้ายหินเนี่ยเหมือนวัดเมื่อกี้จะมีแผ่นป้ายอย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าเท่ากับว่าเป็นคลาสหนึ่ง E ถูกไหม E สี
อีจี
เออของเท่ากับว่าเป็นเลเวลหนึ่งคือสูงสุดของเขาเรียกอะไรนะแบบเมืองเก่าอยุธยาอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นวัดของฮองเทใช่ไหม
ใช่นี่คือฮ่องเต้อย่างวัดกวนอูเนี่ยด้วยความเป็นองค์กวนอูแต่เดิมเขาไม่ให้ผู้หญิงเข้า
อืม อันนี้ต้องขอเรื่องอะไรนะ
เรื่อง บริวารค้าขาย
อ๋อค้าขาย
ประสบความสำเร็จแต่ว่าขอตรงๆไม่
ก็คือใช่ ขอตรงๆไม่ได้นะคะ ถ้าจะขอท่านกวนอูให้ขอเป็น เหมือนแบบว่าขอให้มีสติ ปัญญาในการทำมาค้าขายสำเร็จอะไรอย่างนี้นะ
ค้าขาย
แต่ขอร่ำรวยเลยตรงๆไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เย่เหล่าวัดกวนอูค่ะ
ถ้าเป็นเนี่ยเหรอถ้าไม่ไม่ชอบคนที่เข้ามาจีบบอกให้ออกไปปัดออกไปถ้าสมมติว่ามีแฟนแล้วอยากแต่งงานขอขอกลับไปแต่งงานได้หรือมั่นใจแล้วว่าถึงจะไม่มีแฟนแต่อยากได้เนื้อคู่แล้วพอเจอคนนี้ปุ๊บอยากแต่งงานขอด้ายแดงได้
อืม อืม
แต่ถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่รู้สึกว่าถึงวัยจะแต่งงานไม่ต้องขอด้ายแดงที่เนี่ย
นี่เทพดวงชะตานะคะ จะคล้ายๆวัดแรกที่เราทำนะคะ ก็คือหมุนปีนักษัตรเราขอพร แล้วก็ถ้าขอเสร็จแล้วก็หมุนวนรอบอีกรอบหนึ่งรอบใหญ่นะคะ
อุ้ยเหลืออันเดียว ถ้าใครจะเอาแบบเป็นถั่วลิสงแบบรวยๆอ่ะที่อะไรก็งอกงามงอกงามแม่ก็คือแบบแลกเป็นหงเปาเลย
มีกี่อันอะ
ของเปา
ทองทองไปเลย
ฉันแรกเป็นหงเปา
แล้วของ
ก็คือต้องใส่เงินแล้วก็หยิบมา
ใช่
แล้วต้อง
แล้ว
แล้วก็
มาคืนไหม
คือถ้าเรา
ไปวน
คะเจ๊
ทำงาน
ก็คือถ้ามีอะไรมีสิ่งดีๆก็มาบอกท่านมาให้ท่าน
เรา
เราเราเก็บไป
ก็คือทำนุการทำนุบำรุงศาสนา
อ๋อคือมามา
ต่อไปเราจะไปไหนกันคะ
เราไปไหนนะเทพไหว้เทพดวงชะตา
สำหรับ
เสริมดวง
เสริมดวงสำหรับใครที่ปีชงก็ไหว้วัดนี้นะคะ เพื่อแก้ชงนะ ไปดูกันว่าวัดไหน ต้องการเลยนะคะ ต้องการกาแฟเหรอคะ
แต่สภาพกูคือ ตาปรือตาปรือ ลุกสีดำหมดเลย เพราะฉะนั้นไหว้ได้หมดเพื่อให้เราเอาสิ่งไม่ดีออกของถวายตั้งนี่
ไปจัดของ
ของก่อนที่เดิม ตรงกลางเอาธูปเอาอะไรตรงนี้นะคะ
ไปจัดของไหว้กันนะคะ เพราะว่า มีสองคนสองสามคนที่ดวงชงนะสิบเก้าดอก
เนี่ย
สิบเก้าดอกนะคะ กู้ธูปสิบเก้าดอก
ไหว้ทางด้านธงก่อนแล้วก็ไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมด้านนี้
นี่นะคะเมื่อกี้วัดเมื่อกี้นะดวงชะตาแล้วก็ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งเราต้องไหว้ฟ้าดินอีกรอบ เพราะว่าถือว่าเป็นสองวัดนะคะ ในแต่ละวัดเราต้องไหว้ฟ้าดินทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะไหว้องค์เทพเมนหลักนะคะ สำหรับใครปีชงหรือจะไม่ชงก็ได้นะคะ ให้กราบไหว้ธงด้วยนะคะ แล้วก็ปักธูปหนึ่งดอก นี่นะคะหลังจากเสร็จจากวัดที่หกนะคะ เจ๊หลิงก็พาไปกินกาแฟ ซึ่งหลายๆคนก็คือรอกาแฟอยู่นะ เพราะว่าบางคนติดกาแฟไม่ตื่นนะคะ ต้องกินกาแฟตอนเช้านะ เดี๋ยวไปกินกาแฟกัน ถึงแล้ว วิมีแมว
ไม่เปิด อีพิมยิ้มแล้ว อีพิมยิ้มเลย
ปิดมาถึงร้านแล้วร้านปิดนะคะอืม มาเราไปโฮไมคาเฟ่แทนแล้วนะคะ เป็นร้านที่น่ารักมาก เราเปลี่ยนร้านมาเป็นร้านคาเฟ่บาร์นะคะ หลังจากแวะกินกาแฟไปชั่วโมงกว่านะคะ ก็ถึงเวลาไปไหว้พระต่อค่ะเหลืออีกสามวัดนะ ซึ่งวัดต่อไปเหมือนจะเป็นตำหนักสวรรค์ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไหว้เกี่ยวกับอะไรนะเขาไม่เคยไปเหมือนกัน อันยองแดส เป็นไงคะวันนี้พี่ใหม่
โอเคนะ
ไปค่ะพี่ใหม่ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเหมาะกับการทำบุญมากเลย ตั้งแต่เช้าจรดเย็น นี่นะคะ วัดที่เจ็ดวัดเทียนฐาน ซึ่งเจลิมบอกว่าเป็นวัดที่รวมเทพทุกองค์นะคะ มีเย่เหล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ทุกคนเหมือนเดิมไหว้อาคารหลักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปไหว้อาคารถัดไป เริ่มจากหันออกมาไหว้เทพฟ้าดินข้างนอกก่อน แล้วค่อยวนกลับมาเข้าไป ที่นี่หนึ่งในสิ่งมงคลคือข้าว ข้าวสารเอากลับไปหุงได้ถุงละร้อยนั่นจะเป็นหนึ่งในที่ที่รวมเทพเจ้าทุกพระองค์ที่เราไปไหว้กันเมื่อเช้า แต่เราเราจะมีเขาเรียกอยู่ประจำวัดใช่ไหมแต่เนี้ยอยู่ในที่เดียวกัน
เกียร์นะกี่ดอก
เอาธูปสี่ดอกนะคะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็ให้เลี้ยวขวาก่อนนะ ขึ้นข้างบนนะคะ ตรงไปหน้าสุด อันนี้เทพที่สูงที่สุดนะคะ นี่คือว่าชั้นบนของสวรรค์ค่ะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นขอเรื่องการศึกษานะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านความรวยนะคะ กับความสุข อันนี้ขอเรื่องความรักนะคะ ก็คือจะอยู่ถัดจากองค์กลางนะ อันนี้อยู่ฝั่งทางด้านขวามือนะคะ อันนี้เทพเจ้าดวงชะตานะคะ อันนี้สำหรับใครชงนะคะ คนละห้าสิบบาท เลือกปีของตัวเองนะ แล้วเดี๋ยวให้เขาทำพิธี
หนู ไม่ได้ส่ง ยางหาเตอร์
อันนี้สำหรับใครที่ชงหรือไม่ชงก็ได้นะคะ ปัดเป่าภัยร้ายออกไปอะไรอย่างนี้นะ คืออะไรอะงง เจ้ก่อน
มันบอกนะคือพิธีกรรมเนี้ยคือมันจะมีไอ้ตุ๊กตาหุ่นฟางก็คือเหมือนตัวแทนเราแล้วเหมือนไอ้พิธีกรรมก็เหมือนแบบเขาจะไล่คาถาเออประมาณนั้นว่าเหมือนช่วยเออให้เอออ่าขับไล่ออกไปแล้วทีเนี้ยจะมีจังหวะหนึ่งที่เขาจะให้เราเหมือนหายใจเข้าไปหาหุ่นแล้วเหมือนก็ไล่ออกไปหมดเลยหลังจากนั้นก็สะบัดแส้ครั้งสุดท้ายไล่ออกไป
อันนี้เราจะไหว้เทพเรื่องการเรียน education นะคะ นี่นะคะ
แบบเธอสามารถมาถ่ายแฟชั่นที่นี่
แฟชั่นอะไรเดีย
เอาไปข้างหลังไหมล่ะ
เอาธูปดอกหนึ่งนะคะ อันนี้ไหว้องค์เฉิงกงนะคะ ชื่อมหาลัยซึ่งขอแบบได้ทุกเรื่องนะคะ ประสบความสำเร็จนะ มีคนใส่มูนะคะ เอาทีสิทธิ์มาวนแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นของ limited ที่นี่ก็คือเบียร์เฉิงกง ที่เตย represent เร็ว
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย
สามห้า
ห้า
สามห้าต่อป๋อง ก็คือต้องมากิน
เฮ้ยไถหนานโอลี่
รสนี้รสนี้เขาบอกอร่อยนะ
ซื้อเป็นของฝากได้นะ ต้องซื้อกลับไทยไปให้คุณพ่อกิน
ซื้อกับไทยนะคะ
ที่ไหนที่มีแต่ความสุขครอบครัวอะไรเงี้ยขอความรักดี
โอ
โอเคไหมเพราะฉะนั้นพานหน้าเนี่ยท่านน่ะชื่อหลินสุยสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าท่านเนี่ยเป็นคนทั่วไปเนี่ยแหละที่ตั้งครรภ์อยู่ที่ฝูเจี้ยนแล้วช่วงนั้นฝูเจี้ยนน้ำท่วมพอน้ำท่วมเสร็จปุ๊บอ่ะท่านด้วยความที่ท่านอ่ะเขาเรียกสั่งสมบารมีจนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะสามารถมีความสามารถพิเศษ
้
ท่านเลยใช้พลังของตัวเองในการแบบว่าเฮ้ยทำให้ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในฝูเจี้ยนอ่ะมันหายไปแต่ความพลังของท่านอ่ะทำให้เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าท่านแท้งแล้วสุดท้ายอ่ะความแท้งของท่านคือท่านเสียชีวิตแต่ว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตอ่ะท่านก็บอกภาวนากับตัวเองว่าเฮ้ยขอให้ท่านได้เกิดมา เออเป็นเทพหรือเป็นอะไรก็แต่แต่ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นอะไรขอให้ท่านมีฤทธิ์ในการที่จะอวยพรให้คนอื่นมีลูกต่อท่านก็เลยกลายเป็นเทพที่ใครๆก็ขอลูกเพราะเรารู้อยู่วัฒนธรรมจีนเนาะมันก็คือการขอลูกผู้ชายในสมัยก่อนแต่ว่าก็จะมีคนที่กำลังจะเตรียมคลอดลูกอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขอว่าเฮ้ยขอให้คลอดลูกโดยไอโดยปลอดภัยแต่สิ่งหนึ่งที่จะมีก็คือว่าด้านหลังอ่ะเขาเชื่อกันว่าเจ้าแม่หลินหลินซุยอ่ะชาติหนึ่งก็เป็นอวตารองค์หนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมเพราะฉะนั้นฮอด้านหลังเลยเป็นฮอของเจ้าแม่กวนอิมบางวัดอ่ะนอกจากจะมีเจ้าแม่กวนอิมจะมีพระองค์ไซอิ๋วอยู่แล้วอย่างที่เจ๊บอกตั้งแต่เช้าว่าองค์ไซอิ๋วเป็นอีกองค์อีกองค์หนึ่งที่ขอเรื่องการการค้าความร่ำรวยได้ที่ไทยถึงได้มีศาลเจ้าขององค์ไซอิ๋วเลยถูกไหมที่เยาวราชอ่ะอืมเพราะฉะนั้นขอองค์ไซอิ๋วที่นี่ได้การเรื่องความร่ำรวยการค้าเนาะไปหาทุกคน
อันนี้นะคะ ด้วยความที่ท่านเกี่ยวกับผู้หญิงก็ให้ถ้าใครไม่ได้ขอลูกคือ หรือมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเรื่องเกี่ยวกับร่างกายของผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะขอเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้คือเจ้าแม่หลิงชุยเป็นเจ้าแม่เมนของที่นี่นะคะ อันนี้ขอเรื่องลูกการคลอดบุตรนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นข้างบนนะคะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็เทพแห่งการศึกษา
ก็วัดอื่นที่เราที่เราขอเย่เหล่าอ่ะมีแต่คนที่เรา เราไปเพราะเราโสดอ่ะถูกไหมแต่วัดเนี้ยมันมีความรักเต็มไปหมดตั้งแต่เพราะว่าทุกคนมีครอบครัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะขอขอที่เนี้ยดี
อืม เจ๊หลิงบอกว่าเย่เหล่าที่นี่คือดีที่สุดเพราะว่าได้รับความรักจากครอบครัวมาเติมเต็มนะ ถ้าใครจะขอเย่เหล่าให้มาที่วัดนี้นะคะ วัดสุดท้ายแล้วนะคะ เจวันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับการเงินค่ะการค้าความร่ำรวยเพราะฉะนั้น อีกรอบต้องจัดค่ะ
เอาธูปเจ็ดดอกนะคะสำหรับวัดนี้ ไหว้ฟ้าดินก่อนอย่างแรก หลังจากที่เหลือหนึ่งดอกนะคะ ก็มาข้างหลัง
วนข้างหน้าวนข้างหน้าตรงนี้ไม่
อันนี้เขาบอกว่าเป็นถ้ำเสือนะคะแต่คืออธิษฐานโยนเงินเลยปะคะ
ใช่ค่ะโยนเงินเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็โยนเงินเข้าไปในถ้ำให้ท่านดูแลรักษาเงินเรานะคะ
จำไป
มาวันนี้ก็อย่าลืมเอามินิหงเปานะคะ บริจาคเท่าไหร่ก็ได้จากที่ไหว้โชคแห่งความร่ำรวยนะคะ เราก็ต้องพนันกันสักหน่อยนี่นะคะ เราก็จะไปวนอีกรอบ เพื่อให้ท่านได้ activate ใบหวยเรานะคะ ขอให้ถูก ขอให้รวย เดี๋ยวดูผลเลยว่าจะถูกไหม เป็นไงผลตรวจหวยเมื่อกี้
没有
ไม่ยอมเหมือนกันนะถูกกินนะคะวันนี้ไม่ออกที่เราดวงการเงินไม่ออกที่เรานะคะ ทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะกับการไหว้พระเก้าวัดบวกหนึ่งนะ เพราะว่าเจ๊แถมนะคะ ก็คือไหว้องค์เฉิงกงนะคะวัดสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการเงินนะ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นจากในคลิปแล้วนะคะ ก็วันนี้ทั้งวันมาๆตั้งแต่เก้าโมงจนถึงตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วนะคะ ก็มุกก็ไหว้เอาของมาไหว้นะคะสามที่นะสามวัดนะคะ บางวัดก็จะเป็นวัดที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วอย่างแกรนมาจูหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่บางวัดก็เป็นวัดที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มันเป็นแบบเจาะเฉพาะเรื่องขนาดนี้นะคะ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะเราแบบอยากจะมาตามรอยก็เชิญได้เลยเพราะว่าเจหลิงก็คือไกด์นำเที่ยวสายมูที่แท้ทรูนะคะ แล้วก็อธิบายละเอียดมากนะ แต่ในคลิปอาจจะแบบไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ เพราะว่าแบบบางทีหยิบกล้องมาไม่ทัน คนมันเยอะนะคะ ก็ถ้าแบบ ไม่ได้บอกละเอียดชัดมากอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยจริง ๆนะคะ แต่พยายามจะเก็บรายละเอียดของแต่ละวัดมาให้ทุกคนได้ดูนะ มุกก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ